สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ มาแล้วนะครับ2 ทุ่มตรง TNN Live กับจัดใหญ่
ใส่ไม่ยั้งเย้
มีหน้าม้ามาอยู่ในสตูดิโอของเราประมาณ1.8
เดี๋ยวนะ
ล้านคน
เสียงปรบมือที่ดังเกลียวกราวนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะจ๊ะปกติคนหนึ่งต้องกดเอฟเฟกต์แล้วได้ยินเสียง
ฮะ ครับ
แต่ไม่ของเราจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งมาแล้วเนี่ย
อัตโนมือ
อัตโนมือ
ตีจนมือแดงหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
คือช่างภาพเริ่มถามว่า นอกจากจับกล้องทำไมต้องตีมือ
ไม่เราใช้งานหมดแหละนะครับ
<laughs> ใช้ทุกอย่าง
คุณผู้ชมก็ต้องกด love กดไลค์กดแชร์ด้วยปรบมือที่บ้านไม่ได้เอาเป็นกดไลค์ละกันกดไลค์เสร็จกดแชร์ไปด้วยกดแชร์ไม่พอกดหัวใจรัวๆให้กับเราสองคนด้วยนะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับถุง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ไม่ใช่ถุงยางนะ ไม่ได้มาสอนเรื่องเพศสัมพันธ์นะ ถุงผ้า
ได้ด้วยเหรอ
แม้ตกใจพูดถึงเรื่องถุงนี่หลายคนแบบ
ไม่แล้วเรื่องถุงผ้าเนี่ยนะแฮชแท็กหนึ่งที่บอกว่างดใช้ถุงเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้กับทุกอย่างยกเว้นเรื่องของการป้องกัน
หน้าแบบบู๊อย่างนี้เลย ฮะ ฮะ ครับ
<laughs> เรื่องไม่สำคัญ
อย่าเอาไปใช้นะถุงก๊อบแก๊ปอะ
ห้ามใช้ไม่ได้
แหมทำเป็นฮา
โอ้ย
คือเราพูดถึงเรื่องถุงกันจนมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วที่จริงการเลิกใช้ถุงพลาสติกเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นวาระแห่งชาติ
ห้า ถูก
ทำไมเราต้องเลิกใช้เพราะขยะไปปีนึงเนี่ยมันไม่รู้จะกี่ตันต่อกี่ตันคนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ใช้ถุงพลาสติกวันหนึ่งก็หลายใบรวมกันเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายปีหมูท่วมเป็นภูเขาเหลากาไปหมดและเราก็มานั่งสงสารเต่าทะเลบ้างที่กินแบบขยะเข้าไปแล้วก็ตาย
ห้า วานก็ตาย
วาฬบ้าง ปลาต่างๆพยูนบ้างแล้วก็เห็นกวางบ้างสัตว์ที่อยู่ในป่าที่อยู่แบบเขาใหญ่อะ
พยูนก็ตาย ค่ะ
มากินตรงถังขยะแล้วก็กินพวกถุงพลาสติกเข้าไปก็ตายอีก
ค่ะ
เราก็เลยต้องช่วยกันแต่ปรากฏว่าการช่วยกันเนี่ยมันเกินเลยคือบ้านเรามันเป็นบ้านสายฮาคือทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องขอแบบเกินเลยเลอะเทอะไปสักนิดนึงอ่ะ
ถูก คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราช่วยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่ต้องเป็นถึงโครงการขนาดนั้นหรอกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันต้องมีภาคบังคับก่อนคุณพอบังคับมันก็จะชิน
ฮะ ครับ ครับ
ก็จะทำเป็นจนเป็นนิสัยเมื่อก่อนไม่พกเดี๋ยวนี้ก็ต้องพกเพราะถ้าไม่พกก็ต้องหอบของพลุงพลังแต่ทีเนี้ยบางคนมันก็ใช้โอกาสนี้ในการทำอะไรที่มันเวอร์เกินอยากได้แบบยอดไลค์ไง
เลอะเทอะ
เลอะเทอะเลอะเทอะ
อย่าใช้ว่าเวอร์เลยคือเลอะเทอะอ่ะคือแบบนี้คุณก็แสดงอ่ะแล้วก็โพสต์ลง Facebook เรียกยอดไลค์ยอดแชร์อ่ะไปดูคลิปแรกหน่อยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดยังไงกับคลิปนี้ได้ดูกันยัง
ห้า ไหน
พาไปดูหน่อยนะฮะ นี่ เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้เอาถุงพลาสติกไปด้วยนางใส่เสื้อเป็นเสื้อสีขาวเป็นเสื้อยืดนี่แหละแล้วก็ใส่เสื้อในสีดำ
ค่ะ
นางไม่ได้เอาถุงไปนางก็เอาใส่ตรงเสื้อคุณแล้วพอมันเยอะหน่อยมันก็ต้องม้วนขึ้นม้วนขึ้นม้วนขึ้น
ห้า
และมันก็เห็นนม มันเห็นเป็นแบบเต้านมชัดเจนดีนะที่ใส่เสื้อในถ้าไม่ใส่เสื้อในนี่คืออนาจารปิ้นออกมาเลยอะ
ถูก คือเอางี้ดีกว่าน้องตั้งใจนี่พูดกันแบบไม่เกรงใจนะลูกคือน้องตั้งใจแล้วนึกว่าสงกรานต์เหรอ <laughs> ต้องมาแบบใส่อย่างนี้แล้วมันจะเห็นข้างใน คืออันนี้เกินไป
คือน้องแกมาสายนี้อยู่แล้วไงคุณ คือในข่าวเนี่ยเธอก็แบบไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรคือถ้ารู้สึกรู้สาอะไรเนี่ยมันก็จะไม่ทำแบบนี้คือเป็นคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนี่ยจะรณรงค์เรื่องการไม่ใช้ถุงผ้าแกจะใช้เสื้อแกใส่ของในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ดึงขึ้นมาเพื่อให้เห็นเนินหน้าอกหรือเห็นเสื้อในถ้าคุณเป็นคนธรรมดาทั่วไปคุณจะทำไหมคือน้องคงอาจจะทำมานานคงแบบสายนี้อ่ะอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่ด่าเลยนะ
แล้วดูสิ ค่ะ คือไม่ควรแต่น้องก็แก้ตัวอย่างนี้คือภาพเหตุการณ์ที่เอามาให้ดูเนี่ยนะเกิดสัก3 มกราคมสงวนชื่อน้องเขาหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเขาออกมาแสดงความเสียใจแล้วเขาบอกว่าวันนั้นน่ะกลับจากเที่ยวคุณเคนโดพอมันขาดสติมันเมา
ฮะ ฮะ ครับ น้องเมาเหรอ
น้องบอกหนูไปเที่ยวมาพี่ หนูเลยอยู่ในการมึนเมาสุราก็แวะซื้อของจากร้านสะดวกซื้อซึ่งปกติก็ซื้อประจำกับบ้านแต่ว่าหนูอ่ะก็เห็นว่าช่วงนี้ใครๆเขาก็เข้าร้านสะดวกซื้อไม่ใช้ถุงปกติหนูไม่ค่อยได้ใช้ถุงอยู่แล้วหนูก็ใช้วิธีการนี้หนูก็เอาเสื้อม้วนติ้วและอัดคลิป แล้วก็ใส่เสื้อยืดตัวเองไปก็ไม่ได้คิดว่าแบบคนมันจะอะไรมากมายขนาดนี้พอตอนเช้าตื่นมาส่างเมาสติมาปัญญาเกิดค่ะคุณคะ
ตายแล้วฉันทำอะไรลงไป
เพื่อนโทรมา น้องรอ
อ่ะ
ลาแกทำอย่างนี้ได้ยังไงคนเขาด่าแกทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว นั่นไงขาดสติไปชั่วคราว
ไม่แต่คำว่าขาดสติไปชั่วคราวเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกนี่ว่าแสดงว่าน้องก็คือสายนี้อ่ะคือมา
ห้า
ในส่วนของเซ็กซี่วับแวมแวมอะไรแบบนี้ก็ให้น้องตั้งสติละกันให้
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยมันเป็นประสบการณ์เพราะว่าความไม่เหมาะสมเราคงไม่ต้องสอนกันหรอกนะฮะ
จ้า
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้คลิปวิดีโอพวกนี้น้องมันจะฝังอยู่ในโซเชียลมีเดียไปชั่วกับชั่วกันวันหนึ่งที่น้องมีลูก
ถูก ห้า
แล้วลูกมาเปิดเจอแม่กูทำอะไรวะ ทำอะไรอะ
ห้า
เอาเสื้อมาห่อของแล้วก็เปิดเสื้อในให้คนดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็ไม่ได้ใช่ไหม
คือเอาจริงก็เหมือนที่คุณเคนโดบอกแหละยิ่งอ่านว่าน้องเองก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับกระแสที่คนด่าเพราะว่าตัวเองก็ถ่ายคลิปประมาณว่า18บวกมาเยอะอ่ะ ก็ยอมรับว่าไร้มารยาทจริงๆอ่ะเหตุผลที่ต้องลงคลิปเพราะว่าแฟนคลับที่เข้ามาก็แบบเถียงกันไปเถียงกันมาคือไม่อยากให้เกิดการวอกันในแบบ หน้าแบบ ทีวีช่องของหนูอะไรเงี้ยจริงๆหนูก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก
แต่ก็มาสายนี้
จ้า
เอา ก็ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการถูกแจ้งดำเนินคดีอันนี้ใครแจ้งดำเนินคดีได้ไหมคุณเป็นความรู้มันถืออนาจารไหม
ไม่
เพราะว่ามันเห็นแค่เสื้อในมันไม่เห็นนมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ก็
คือ
เอาจริงๆพรบ
กฎหมายยังไปไม่ถึงเสื้อในเหรอ
คุณจำได้ไหมเราเคยพูดเรื่องนี้กันมาแล้วหลายครั้งอันนี้เป็นไลฟ์เราพูดได้เมื่อไหร่ยังไม่เห็นทุมถันถือไม่อนาจาร
ทุม คุณไม่ต้องพูดทุมถันได้ไหม พูดอะไรให้มันสวยหรู
<laughs> ฉันไม่รู้จะใช้ อะไรฉันเป็นผู้หญิง ถ้าฉันเป็นผู้หญิงแล้วฉันพูดถึงทุมถันด้วย
จุกแล้วกันจุก มันยังไม่เห็นจุก
แหมคุณผู้ชายบางคนเขาก็ใส่จุกนะจ๊ะ
ผู้หญิงอ่ะถ้ายังไม่เห็นจุก
อ๋อเหรอ
ก็ถือว่าไม่อนาจารไม่โป๊
ภาษาไทยสุนทรภู่เพราะหน้าทุมถัน
ทุมถัน ปทุมถันหรือว่ายอดดอกบัวนั่นแหละคุณ
<laughs> ปทุมถัน ใช่อุ้ยตาย โบราณ
ใช่ยอดดอกบัวเนี่ยถ้ายังไม่เห็นยอดดอกบัวหรือว่าทุมถันของผู้หญิงเนี่ย
จ้า ยังไม่อนาจาร
มันยังไม่อนาจารมันก็เลยทำให้น้องๆผู้หญิงหลายคนเนี่ยบางคนในไลฟ์เนี่ยใส่แบบนิดเดียวอ่ะปิดนมนิดนึง่ปิดไอ้นั่นอีกนิดนึงก็มาเต้นจำบงจำบะกันหน้า Facebook ก็ไม่อนาจารอย่างนี้หรอ
ใช ถู ก เดี๋ยวนี้แบบหรือเราต้องทำกฎหมายให้มันแข็งแรงหรือเปลี่ยนหรือปลูกจิตสำนึกให้มันแข็งแรงเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ข่าวนี้ให้อะไรคุณ
ค่ะ
กฎหมายไปไม่ถึงเสื้อใน
เอาเป็นว่าอย่าให้มันแบบเกินเลยขนาดนี้ก็แล้วกันวันนี้น้องอาจจะไม่รู้สึกอะไรพี่พูดจริงนะจากที่พี่อ่านสัมภาษณ์แล้วอะแต่วันหน้าเหมือนที่พี่เคนโดบอกอะคนเราต้องเติบโตและต้องทำอะไรอีกหลายอย่างอย่าให้คลิปแค่นี้มันทำลายอนาคตเรามาที่หนึ่งเรื่องอันนี้ก็บอกว่าคิดไม่ทันเหมือนกันพี่เคนโด
ครับ ฮะ คิดไม่ทันอะไรไปดูคลิปก่อนแล้วค่อยกลับมาจวกว่าตกลงคิดไม่ทันหรือตั้งใจหรือยังไง <laughs> ไหนดูหน่อยสิ นี่คุณเซเว่นอีเลฟเว่นโดนบุก
เดี๋ยว น้องบอกตกใจเลย มันขี่เขาไม่ได้
เขาไม่อนุญาตอยู่แล้วแหละไม่มีใครอนุญาตหรอก
แล้วจริงๆน่ะร้านสะดวกซื้อเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนะ
นี่ถ่ายกันแบบมันเลยอะ
คุณจะถ่ายขนมโลแคลอ่ะคุณยังไม่ถ่ายเลยเพราะคุณรู้ว่ากฎของร้านสะดวกซื้อเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายข้างใน
ฮะ อันนี้คืออาจจะเป็นน้องพนักงานนะคุณน้องพนักงานก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมาช่วยกันรณรงค์ไม่ใช้ถุงผ้าแล้วคนมัน
อ่ะ
fever กันมากคือใครๆมันก็ทำกันแต่แบบเนี้ยทำไม่ได้
จ้า อืม
คือเมื่อกี้เนี้ยเอาเสื้อเข้าไปเปิดหน้าอกเนี่ยก็ว่าน่าจะสุดแล้วนะแต่อันนี้เจอขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วก็ไปหยิบของเนี่ย
อือหือ
ลงไปใน รถของตัวเองใส่ตะกร้าบ้างเปิดเบาะมาบ้างก็ถูกด่านะสิครับ
อืม ถูกด่าสิคุณเพราะมันไม่ได้ไอ้วิธี create อะไรแบบนี้มันเริ่มเลยเถิดเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะทำมันจะทำให้คนรู้สึกว่าเออนี่ตกลงมันการรณรงค์หรือที่คุณบอกไงมันตลกร้าย
ตลกโปกฮาเลอะเทอะกันไปใหญ่ละนี่ยังไม่จบนะคุณมันยังมีอีกแบบหลายๆคลิปที่ทยอยออกมาเพราะว่าช่วงนี้ใครที่ทำคลิปพวกนี้ออกมานะจะได้รับความสนใจอย่างมาก
อือฮึ อ๋อ
คนจะกดไลค์กดแชร์อย่างมากนี่ขี่มอไซค์เข้ามาแล้วก็จะมีคนไปเม้นนะอุ้ยเจ๋งจังเลยพี่สุดยอดจังเลยเจ๋งจังเลย
อืม
อันนี้เลอะเทอะเลอะเทอะจริงๆคุณ
อ่ะ
อ่ะคราวนี้ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้ใช้เป็นถุงผ้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ อันนี้ของอันนี้ถุงผ้าใช่ไหม
ถุงผ้า เดี๋ยวไม่รู้นะว่าแกเอาผ้าอะไรมาเนี่ย
ฉันก็รอดูอยู่เนี่ย
นี่มาจาก TikTok ได้แกดูสิ
ใช่ TikTok มันดังมาก
คนนี่ไปเอายอดไลค์ยอดแชร์ใน TikTok นะ
ใน TikTok ถ้าเราทำเราก็ได้อยู่นะเราก็ดังอยู่นะ
ใช่ ที่จริงฉันทำมาแล้วคลิปหนึ่งด้วยนะ
หรอ
เดี๋ยวฉันจะเปิดในมือถือฉัน
<laughs> ลองดู มีบางคนอ่ะทำจนเกินเลยคุณบางคนแต่บางคนทำดีเช่นมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะพาอีกคลิปหนึ่งน้องคนนี้ดังมากเลย
ฮะ ครับ
น้องอะไรนะ
นี่ไงน้องอีทน้องอีท
น้องอีทน้องอีท
น้องอีทที่จริงไม่ต้องเบอร์หน้าน้องอีทก็ได้นะเพราะว่าน้องอีทแกก็เป็นเน็ตไอดอลสายแบบอีสานพาสวบ
ใช่อีทเนี่ยไม่ได้อีทเนี่ยไม่จัดว่าเลอะเทอะมากเพราะว่าอีทบอกว่าถ้าสมมุติเราไม่มีคือโจทย์ของอีทบอกว่าถ้าเราไม่มีถุงในชุดหนึ่งชุดของเราเนี่ยใส่ของได้กี่ชิ้นซึ่งอีทไม่ได้ถลกเสื้อขึ้น
ฮะ ครับ
อีทเอาหย่อนลงไปเห็นนะ
คือมันเหมือน challenge อะว่า
challenge
เสื้อผ้าเราเนี่ยสามารถซุกของได้กี่ชิ้นแต่ไม่ได้แนะนำให้ไปขโมยของนะเพราะว่ามันก็เคยมีคลิปของแบบป้าคนนึงอะที่ยัดของไว้เต็มตัวไปหมดแล้วก็ถูกจับได้
ไม่ ห้า
ไม่ได้ไปแนะนำให้ขโมยของเลยยัดใส่เสื้อใส่กางเกงตัวเองแต่อันเนี้ยน้องเขาทำเพราะว่าเขาเป็นเน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
ทำให้เป็นไวรัลแหละว่าซื้อของเต็มตะกร้าแล้วมันยัดเข้าไปในตัวเองเนี่ยได้ขนาดไหนปรากฏว่าเต็มตะกร้าเข้าไปได้หมดเลย
เสื้อเขาใช้เสื้อแต่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ถลกอะไรขึ้นมาให้มันดูน่าเกลียดนะคะอ่ะมีคุณก็ทำเหรอ
ฮะ
อ๋อ
มีคุณน่ะอันนี้คุณผู้ชมฮะ
อะไร
ต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณคุณกมลพรมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลังจากนี้ไป ผมจะได้อ่านข่าวคนเดียว เพราะว่าคุณกมลพรจะออกทีวีไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เนื่องจากว่ามันมีแคมเปญการเซ็นเซอร์พลาสติกออกทีวี
ฉันแต่งตัวโป๊เหรอ
ซึ่งหน้าแก นะฮะก็น่าจะทั้งหน้าไหมอ่ะ
เออว่ะ คือถ้าเซ็นเซอร์กันและนี่คือสิ่งที่เป็นไวรัลมากเขาบอกว่าถ้าทีวีต้องเซ็นเซอร์พลาสติกนางเอกทุกคนในประเทศนี้รวมถึงฉันด้วย
เดี๋ยวนะ
ก็ต้องถูกเซ็นเซอร์ด้วย
แกอย่าไปเหมาว่านางเอกทุกคนนางเอกทุกคนบางคนเขาก็โนสัน
ไหนแกพูดสิแกพูดมาสักคนหนึ่ง
ฮะ
แกพูดมาหนึ่งคนที่ไม่มีพลาสติกบนใบหน้า
นางเอกที่ผมรักมาก อามีพิสมัยวิไลศักดิ์ ไม่มีแน่ๆสวยธรรมชาติ อามีพิสมัยวิไลศักดิ์
แกไปดูจมูกอามีเมื่อ 20 ปีแล้ว กับจมูกมีล่าสุด
เอาเหรอ
และแกค่อยมาตอบฉันว่าจมูกมีใช่ไหม
คือตอนนี้เขาเล่นกันคุณผู้ชม
ขอโทษมี
มันมีแซวเล่นแซวเล่น
ไม่ตั้งใจแซวเล่นแซวเล่น
นะฮะ คือดาราหลายคนก็ผ่านการศัลยกรรมใส่พลาสติกลงไปที่หน้าเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดานะฮะพี่แหม่มวิชุดาพิมพ์ดั้มก็เพิ่งไปอัพหน้าที่เกาหลีแล้วก็โอ้โหหน้านี่แบบยังกับตุ๊กตาบาร์บี้คือถ้าเกิดว่ามันบังคับใช้กฎหมายเซ็นเซอร์พี่แหม่มก็โดนทั้งตัว
ห้า ถูก ถูก ห้า
แหม่มวิชุดาพิมพ์ด้ำก็โดนทั้งตัว
ฉันด้วย
แกด้วย
จะเหลือช่องนี้จะเหลือเก๋เดียวอีกเก๋หนึ่งเก๋นั้นเขาไม่สรร ฉันไปจับเขามาทั้งตัวแล้วเขาไม่สรร
แต่อันนี้เขาแซวกันเล่นๆ
เขาแซวกันเล่นๆขำๆที่บอกว่าโอ้ฮาดีเนาะไอเดียมันเจิดกันเหลือเกินไปกันใหญ่แล้วการรณรงค์ดีๆเลอะเทอะไปกันใหญ่นี่แกมีด้วยเหรอ
อยากโชว์
ทำไม
วันก่อนไปห้างห้างหนึ่งมาแล้วเขาเปิดเพลงรณรงค์เรื่องของการแบบไม่ใช้ถุงนี่แหละ
ฮะ
แล้วฉันก็ได้ยินเว้ย เปิดสนั่นลั่นแบบลั่นห้างเลยอ่ะ
แล้วไงแล้วแกก็เลยแบบไปรณรงค์กับเขาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
ทำไมฉันไม่เห็นคลิปเนี้ย ทำไมฉันตกเทรนด์เนี้ยเดี๋ยวดูซิ
เดี๋ยวนะ เข้ามาเลย
พกถุงมาด้วยสิคะ พกถุงมาด้วยสิพี่1 มกรานี้พกถุงผ้ามาด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
นี่แกไม่เห็นเหรอ
เห็นแต่ว่าเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวนึกว่าแกถ่ายมุมแมลงไม่ได้คลิกเข้าไปดูว่าแบบร้องเพลง
แล้วเดินห้างห้างนี้นะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะกลับบ้านไปแกก็จะร้องเพลงนี้ได้มันจะติดอยู่ในหัว
พกถุงมาด้วยเหรอ
พกถุงมาด้วยเหรอนี่พกถุงมาด้วยนะจ๊ะพกถุงมาด้วยเหรอพี่1 มกรานี้พกถุงมาด้วย
ดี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 ชอบชอบชอบนั่นก็คือการประมวลมาจากเรื่องของการงดใช้ถุงพลาสติกนะคะเขารณรงค์กันก็ต้องช่วยกันสนับสนุนเพราะว่าเราหนึ่งคนถ้าช่วยกันงดได้จริงๆก็ลดขยะได้แต่งานนี้คนที่ไม่เห็นด้วยก็มีพอไม่เห็นด้วยปุ๊บไปฟ้องร้องดำเนินคดีมีคนติดแฮชแท็กพี่ศรีร้องอีกแล้วคุณศรีสุวรรณจรรยาค่ะไปร้องกับสคบบอกว่าโครงการนี้ทำไมต้องผลักภาระให้ประชาชนด้วยไปร้องแบบจริงจังเลยนะแก
บางคนเขาก็ถามพี่ศรีนะว่าพี่ศรีเป็นอะไรกันนักกันหนา
ไม่ก็ถามพี่ศรีเป็นไรปะ
พี่ศรีเป็นอะไรมากปะ
พี่เป็นอะไรอะพี่
พี่ศรีร้องตั้งแต่การเมืองยันสคบ ยันเรื่องของใส่ถุงไม่ถุงการงดใช้ถุงพลาสติกเนี่ยอ่ะพี่ศรีเราเคยสัมภาษณ์พี่ศรี
จ้า
พี่ศรีบอกตลอดว่าฉันเป็นนักร้องฉันมีหน้าที่ร้อง
ร้อง
ส่วนเรื่องมันจะดำเนินกันไปยังไงก็ให้เป็นกระบวนการแต่ฉันจะร้องฉันก็จะร้อง
ก็จะร้องอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าโดนกันไปทั่วหน้า 43 ห้างใหญ่ๆค่ะหรือว่าค้าปลีกใหญ่ๆพี่ศรีไปร้องหมดเพราะบอกว่าถ้าห้างกับร้านสะดวกซื้อไม่จัดหาภาชนะรองที่แทนถุงพลาสติกเท่ากับเป็นการผลักภาระให้ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นพวกนี้เอาเปรียบ
เดี๋ยว
ฉันออกตัวแทนเซเว่นได้ไหม
ฮะ
ฉันออกตัวแทนเซเว่นได้ไหม
เซเว่นเขามีถุง
เขามีให้
แล้วเขาก็ให้เราพวกของร้อน
ใช่ของเขาให้สี่อย่างจำได้ไหมของร้อนของเย็นของลับ ของใหญ่
ของใหญ่ด้วยเหรอ
มีก็แพ็กเกจ
เลยทั้งของลับทั้งของใหญ่เลยเว้ย
น้องบอกที่ใส่แพ็กเกจจิ้งใหญ่ๆอ่ะที่เป็นแบบน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำเป็นแพ็คหรืออะไรเงี้ยให้ขอเขาเขาก็ให้ของร้อนๆอุ่นร้อนเขาก็ให้ของที่มันไม่ควรจะเห็นเช่น
ฮะ ครับ
พวกของผู้หญิงอะผ้าอนามัยถุงยางอนามัยหรืออะไรเงี้ยเขาก็ให้
ครับ ฮะ คือคำว่าผลักภาระเนี่ยพี่ศรีอาจจะคิดแทนพวกเราเกินไป ก็ได้นะเพราะเราก็ไม่รู้สึกว่า
บางทีถามเราก็ได้
เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระเรารู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
อุ้ยชอบ
อาจารย์เห็นไหม
เห็นไหมไม่ใช่ภาระ
อันนี้ขอค้านพี่ศรีนิดนึงนะฮะคือเคารพพี่ศรีแหละคุยกันบ่อยแล้วก็สัมภาษณ์กันบ่อยแต่อันนี้ผมขอไม่เห็นด้วยกับพี่ศรีได้ไหมอ่ะผมอยากมีส่วนร่วมในการรักโลกอ่ะมันไม่เรียกเป็นภาระมันคือการมีส่วนร่วมกันทำแต่ความดีด้วยกัน
ใช่ ใช่ ถูกอันนี้แอบนิดนึงนะพี่ศรีนะอ่ะ มาส่งท้ายกันน่ารักน่ารักค่ะในจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งแหมช่วงใกล้ๆวันเด็กพร้อมกันกับเทศกาลปีใหม่แบบนี้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีทุกท่านแหละก็ต้องได้รับสคสทุกๆปี
ฮะ ครับ ครับ สคสของเด็กๆสมัยนี้เนี่ยนะหนึ่งภาพเนี่ยสวย
ใช่ค่ะ
น้องๆวาดรูปกันเก่งมากสองคือคำที่อวยพรน้องก็จะอวยพรแบบใสๆเพราะเด็กไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้มีซ้ำซ้อนเหมือนเรา
น่ารักมาก ค่ะ จ้ะ
อ่ะอู้จะอวยพรใครนะล่างแล้วล่างอีกล่างแล้วล่างอีกคิดแล้วคิดอีก
คิดไงคิดเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเราจะเขียนยังไงดีนะเราเด็กเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่เด็กๆเขาเขียนเลยเขาไม่ได้แบบมาร่างก่อนแล้วก็ลบแล้วก็เขียนใหม่เงี้ยคืออยากอวยพรแบบไหนเด็กๆก็จะอวยพรลุงตู่นะฮะ
ว้าว
ไปดูน้องๆไปดูสคส มันอ่านได้หมดไหมกมลพร
อ่านได้หมดน่ารักจะตายก็อย่างที่บอกเด็กใสๆแล้วเด็กเขาเขียนเอง
ฮะ
130 ใบนี่คัดแล้วนะจาก
ครับ คัดมาเลย
550 ใบจากโรงเรียนทั่วประเทศไม่ได้อยู่ดีๆเอามาแปะหมด550
ฮะ
ใบนะ
เนี่ย
คัดมา130
อันนี้ผมอ่านอันนี้ผมอ่านอันนี้
อันนี้ สวัสดี
สวัสดีปีใหม่ขอให้ลุงตู่สุขภาพแข็งแรงและมีความสุขอย่าท้อนนะเป็นกำลังใจให้นะครับฝากปกป้องคนไทยและแผ่นดินไทยด้วยนี่ผู้นำคือแบบอย่างที่ดี
โอ้
อย่าใจร้อน <laughs> น้องบอกอย่าใจร้อนเด็กดูอยู่นะครับพักผ่อนบ้างคือน้องเนี่ยอยากให้ท่านสู้ๆ
ห้า
ปกป้องคนไทยแต่ก็ไม่อยากให้ท่านแบบใจร้อนเพราะว่าเด็กๆก็ดูอยู่อยากให้ลุงตู่พักผ่อนบ้างก็รู้ว่าทำงานหนัก
คือน่ารักนะข้างๆมีเขียนนี่ด้วยเป็นผู้ใหญ่ใจร้อนไม่ดีต้องเงียบนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะ นายกไม่ป่วยอายุยืนยาวอย่าใจร้อนอย่าอะไรเนี่ยอย่าอะไรอย่าวีน
ค่ะ
ไม่ดีครับ
อันนี้ของน้องอะไรนะอีกชัวอีกซานใช่ไหม
ฮะ
มาที่น้องนะคะเด็กชายสุกรอนจากยะลากันบ้างน้องเขียนแบบนี้ค่ะวาดรูปน่ารักเฉียวแด่ลุงตู่ที่น่ารักขอให้ลุงตู่มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงและตอนนี้ครอบครัวผมไม่ค่อยมีเงินผมขอให้ลุงตู่ขึ้นราคายางพารานิดนึงไม่ได้ขอเยอะด้วยนะนิดนึงน้ำมันปาล์มด้วยผมขอให้ลุงตู่พักผ่อนด้วยครับและใจเย็นๆครับสู้เพื่อประเทศวาดหัวใจมาด้วยทำไม
ครับ อันนี้น้องเขียนหรือพ่อเขียน
น้องเขียน น้องเขียนบอกเอาหัวใจคนใต้ไปเลยลุงตู่จากยะลา
น้องเขียนน้องเขียน อ๋อ อ้าวไปดูนะฮะอีกใบหนึ่งนะครับนี่ Happy New Year ปีใหม่ปีนี้ขออวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัย ทรงคุ้มครองดูแลให้ลุงตู่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยความรักร่ำรวยเงินทองและหนูขอบคุณสำหรับโครงการธงฟ้าประชารัฐด้วยนะคะรักลุงตู่จากโรงเรียนแสงวิทยาแสดงว่าน้องเนี่ยติดตามโครงการนะฮะของรัฐบาล
ทุกโครงการเลยโดยเฉพาะโครงการนี้อะ
ฮะ
มาที่น้องอีกคนนึงค่ะที่บอกว่านายกสู้ๆจากยะลานะคะเนี่ยอันนี้น่ารักเห็นไหมเด็กๆวาดมาก็ใสๆเป็นผู้ใหญ่ใจร้อนไม่ดี
ฮะ ครับ ต้องเงียบ
น่ารักน่ารักต้องเงียบ
อยากให้ท่านแบบสุขุมแต่หลักๆก็คือเป็นห่วงสุขภาพของท่านนายกรัฐมนต่รีกันทุกคนเลยนะฮะก็ขอให้ท่านนายกนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับจัดใหญ่ใส่ไม่ยั้งกมลพรเคนโดลาไปก่อนครับเจอกันพรุ่งนี้
ใช ค่ะ
2 ทุ่มตรงใน TNN Live วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ